สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684
และขึ้นหลังนานะครับสำหรับโซนนี้ก็เป็นโซน แล้วก็ชุดที่ 6 เป็นชุดลำเลียงผักแล้วก็ชุดซ้อนผักนะครับ
เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางพร้อมคณะ ประกอบด้วยพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ไปตรวจราชการเยี่ยมชมการดำเนินงานของคูโบต้าฟาร์ม ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี และหารือแนวทางการพัฒนาภาคการเกษตรไทยสู่ Smart Farming ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม พร้อมได้รับฟังตัวแทนเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนต้นแบบ เกษตรสมัยใหม่ ที่ประสบความสำเร็จในโครงการหลายแห่ง โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมและมอบนโยบายขับเคลื่อนภาคเกษตรไทย ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม และเครื่องจักรกล ให้ครอบคลุมทุกภูมิภาค เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะสาระสำคัญด้านหนึ่ง ในร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศไทยในอีก 5 ปี คือ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ในภาคสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปให้มีมูลค่าสูง ผลักดันมุ่งเป้าหมายใน 3 ระดับ คือ พ้นจากความยากจน ความพอเพียง และการพัฒนาที่ยั่งยืน บนที่ดินไร่นาขนาดเล็กต่ำกว่า 20 ไร่ ทั่วประเทศประมาณ 1 ล้านไร่ ให้พึ่งพาตนเองได้ ด้วยหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล มีภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสนับสนุน จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมพื้นที่สาธิตโซนเกษตรแม่นยำข้าว และพืชหลังนา โซนเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โซนเกษตรสมัยใหม่พืชไร่ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาชุมชนเกษตรเพาะสุข สู่ตำบลอยู่ดีกินดี ไร้ความยากจน โดยองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละชุมชน สร้างรายได้เพิ่มขึ้น และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy